ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการดูดวง สิบสอง ราศีนะครับ ผมณัฐการแก้วเพิ่มจาก YouTube ช่อง Nat Astro นะครับ ราศีต่อไปเป็นราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎตามเวลาตกฟากหรือเวลาเกิดเนี่ยนะครับ ส่วนราศีกรกฎ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคมของทุกปีนะครับ มาดู สาม เดือนจากนี้ไปดวงจะเป็นไงบ้างนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมนะครับ ช่วง ครึ่งแรกของเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับโอ้โชคดีมากนะครับ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่นะครับ ได้งานโปรเจกต์ใหญ่ ความรักก็ดีดีนะครับ มีคนรักมากมายนะครับ บางคนมีเด็กมารักมาชอบนะครับ พอเข้ากลางมีนาถึงกลางเมษายนระวังถูกหลอกถูกโกงนะครับ ระวังถูกหลอกให้รักด้วยนะครับ การงานเสียหาย รายจ่ายเยอะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ พอเข้ากลางเมษายนถึงกลางพฤษภาคมโชคดีมากนะครับ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่จากการทำงานนะครับ มีโอกาสได้งานใหญ่หรืองานโปรเจกต์ใหญ่นะครับ บางคนก็ได้ตำแหน่งใหญ่นะครับ ไปดูรายละเอียดกันต่อนะครับ ก่อนอื่นฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเตือนให้ด้วยนะครับ ดูดวงเดือนเอ่อเดือนเดือนนี้ลดพิเศษนะครับ ต่ำสุดในรอบปีเนื่องจากเดือนกุมภาพันธ์นี่เป็นวันสำคัญ นะครับ เป็นวันดีเดือนที่ดีนะครับ เป็นมีวันแห่งความรักนะครับ วาเลนไทน์ วันตรุษจีนนะ แล้วก็วันมาฆบูชา เพราะฉะนั้นก็ถือโอกาสลดค่าดูดวงต่ำสุดในรอบปีจากราคา หนึ่งพัน เหลือแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ จองคิวด้วย at sign นะครับ ใน at sign Nat Astro นะครับ N A T A S T R O นะครับ เป็น Line Official นะครับ at sign Nat Astro นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า นะครับ เวลาก็เหลืออีกไม่กี่วันเองนะครับ ก็จะสิ้นเดือนกุมภาแล้วนะ รีบๆหน่อยนะครับ ถ้าสนใจก็รีบทักเข้ามา โอเค มาดูดาวประจำตัวนะครับ ชาวกรกฎเนี่ยดาวจันทร์เป็นดาวประจำตัวนะครับ ก็ทำให้คนมีเสน่ห์นะ เป็นคนจิตใจดีนะรักสงบนะครับ เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยนะครับ ดาวจันทร์ใครเด่นดี ก็ทำให้คนหน้าตาดีมีเสน่ห์นะครับ ยิ่งใครเกิดวันจันทร์เดือนเพ็ญถือว่าโชคดีมากทีเดียวนะครับ ยิ่งดาวจันทร์ได้มาตรฐานดีเป็นเกษตรมหาจักรมหาอุตราชาโชคนี่ก็ยิ่งโดดเด่นเข้าไปใหญ่นะครับ อยู่พันธุของดวงเมืองและดวงโลกก็แปลว่ามีความเป็นคุณแม่สูงนะครับนะชอบปกป้องดูแลลูกหลานบริวารนะครับนะพันธุ หรือครอบครัวนะครับไปไหนไกลบ้านก็มักจะคิดถึงบ้านนะครับ เนื่องจากดาวจันทร์เดินเร็วนะครับสองวันครึ่งต่อหนึ่งราศีจึงใช้ดาวพฤหัสมาดูโดยภาพรวมนะครับ ตั้งแต่มีนาคมถึงเมษายนในดาวพฤหัสจรอยู่เรือนกัมมะก็แปลว่าการงานโดดเด่นนะครับจะมีงานเข้ามาเยอะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องธุรกิจการงานนะครับรวมทั้งเพื่อนฝูงนะครับ โดยเฉพาะเดือนเมษายนนี่เด่นมากนะครับ การงานมีเกณฑ์ได้โปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะครับ พอเข้าเดือนพฤษภาแล้วดาวประจำดาวพฤหัสนะครับจรเข้าเรือนลาภะยิ่งโชคดีไปใหญ่นะครับเรียกว่าได้สิงหเกณฑ์นะครับ ยิ่งดาวพฤหัสใครจรมาเป็นสีก็โชคดีมีโอกาสมีโชคมีลาภตลอดทั้งปีเลยนะครับตั้งแต่พฤษภาปีนี้ถึงพฤษภาปีหน้าเตรียมตัวรวยกันได้เลยครับ โอเคมาดูเรื่องการงานกันต่อนะครับวัยเรียนนะครับวัยเรียนชาวกรกฎก็ยังขยันขันแข็งนะครับเอาใจใส่ในการศึกษาเราเรียนเป็นอย่างดีสามารถสอบผ่านเลื่อนชั้นนะเลื่อน บางคนสอบเรียนต่อก็มีเกณฑ์จะสอบผ่านหรือสอบก็ทำงานก็จะสอบได้นะครับได้มาแบบง่ายๆสบายๆด้วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี มาดูเรื่อง วัยทำงานนะครับ ผู้ที่ทำงานนะครับ เดือนมีนาถึงเมษายนเนี่ยการงานก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับ โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยนะครับ ได้บางคนได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่คนตกงานก็มีเกณฑ์จะได้งานทำนะครับหรือใครกำลังหางานก็มีโอกาสได้งานใหญ่นะครับ หรือใครต้องการจะย้ายงานเปลี่ยนงานก็จะประสบความสำเร็จนะครับ เจ้าของกิจการจะได้เซ็นสัญญางานโครงการใหญ่โดยเฉพาะงานเกี่ยวกับวิศวกรรมนะครับ งานเกี่ยวกับการซื้อขายรถยนต์หรือเครื่องจักร ชาวกรกฎจะได้คู่ค้าหุ้นส่วนรายใหญ่นะครับ ช่วง สิบห้า มีนาคมถึง ยี่สิบสาม เมษายนไปแล้วเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะครับเนื่องจาก การงานแนวโน้มจะมีปัญหานะครับ ดาวการงานจรเข้ามรณะไปทับกับดาวเสาร์เนี่ยนะครับดาวโทษทุกข์ก็จะมีทุกข์เกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ ต้องมีปัญหาให้แก้ไขหนักนะครับ เดือนเมษายนนี้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนคิดจะลาออกจากงานหรือเปลี่ยนงานช่วงนี้ก็มีเกณฑ์จะได้เปลี่ยนหรือที่ทำงาน บางที่นะครับดูท่าทางงอนแง่นไม่มั่นคงก็รีบหางานใหม่ทำได้เลยนะครับช่วงนี้การงานค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวนะครับ ใครที่คิดอยากจะออกจากงานช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนนะครับเป็นช่วงที่หางานยากนะจะย้ายงานเปลี่ยนงานช่วงนี้ก็ขออดทนไปก่อนนะครับ นะหลัง ยี่สิบสาม เมษายนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะ อย่ารีบร้อนตัดสินใจปัญหามีให้แก้ไขนะ ไม่ต้องวิตกกังวลทนทุกข์มากเกินไปนะครับ ดวงเรามีขึ้นมีลงช่วงจังหวะดีๆก็ผ่านมาแล้วนะครับกุมภามีนานี่เป็นจังหวะที่โดดเด่นมากเรื่องงานนะครับพอเข้ากลางมีนามีปัญหาแค่นั้นเองนะครับ คนที่ทำงานก็ต้องดูแลลูกน้องบริวารให้ดีนะครับ ระวังลูกน้องทำงานผิดพลาดเสียหายนะครับ ทำให้ผู้ใหญ่หรือเจ้านายตำหนินะครับนะ ชาวกรกฎก็ยังมีเรื่องเครียดปวดหัวนะเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะครับค่อนข้างจะยุ่งเหยิงทีเดียวนะครับ แต่บางคนอาจจะมีงานเข้ามาเยอะปัญหาก็เยอะตามมานะครับมากคนก็มากความ บางคนต้องเดินทางไกลไปแก้ไขปัญหานะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเมื่อได้งานใหญ่นะ ปัญหาเยอะงานก็จะได้ เยอะเหมือนกันนะครับ รายได้ก็จะเยอะนะครับงานง่ายๆสบายๆรายได้ก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ลุยไปเลยนะครับงานใหญ่งานยากนั่นแหละที่จะทำเงินทำทองได้ดีนะครับ เมื่อเจอปัญหาแล้วสามารถแก้ไขปัญหาได้แล้วนะครับชาวกรกฎก็จะโชคดีนะครับกลางเมษาถึงกลางพฤษภาเนี่ยมีเกณฑ์จะได้งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่หรือได้ตำแหน่งใหญ่นะครับโอ้โหโดดเด่นมากนะครับดาวอาทิตย์เป็นมหาอุดในเรือนกัมมะนะ ชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่นนะครับ มันก็มีทั้งช่วงดีและไม่ดีนะครับแต่ การงานปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายหลัง ยี่สิบสาม เมษายนไปแล้วนะครับ การงานเริ่มจะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะการงานเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะงาน จะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะครับนะ พอเข้าเดือนพฤษภาคมจะมีงานเข้ามาเยอะนะครับชื่อเสียงเกียรติยศโดดเด่น จะมีผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานเป็นอย่างดีนะครับ สามารถสารงานต่อก่องานใหม่ให้ขยับขยาย ได้ดีมากขึ้นนะครับมีงานเข้ามามากขึ้นนะ ต่อไปดูเรื่องการเงินนะครับเดือนมีนาคมถึงกลางเมษายนเนี่ยนะครับ ชาวกรกฎจะมีรายจ่ายเยอะนะครับ ดาวการเงินเข้ามรณะนะบางคนก็อาจจะมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยหรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะ บางคนก็อาจจะมีคู่ครองคนรักเจ็บป่วยหรือสูญเสียนะครับ ภรรยาผมก็เพิ่งเสียน้องชายไปนะครับในวันที่ วันที่สี่ มีนาคมเนี่ยนะครับ เป็นคนราศีกรกฎเหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็ทำให้ชาวกรกฎเนี่ยนะมีรายจ่ายเยอะทั้งค่ารักษาพยาบาลหรือค่าทำศพนะครับ ชาวกรกฎควรควรทำประกันชีวิตให้ญาติพี่น้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่หรือคู่ครองคนรักไว้นะครับเผื่อเจ็บไข้ได้ป่วยจะได้มีค่ารักษาพยาบาลจากบริษัทประกันภัยนะครับ กลาง ช่วงกลาง เมษา กลางมีนาถึงกลางเมษานี่ต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะครับเนื่องจากดาวการเงินจรไปทับ ดาวราหูนะครับนะ ระวังพวกแก๊งมิจฉาชีพนะครับแถมราหูดาวพุธทับราหูดาวคู่หลอกลวงนะ จ้องอยู่แล้วนะครับอาทิตย์เข้าไปก็ดาวการเงินเข้าไปก็ถูกดูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าโลภนะอย่าโลภมากลาภหายช่วงนี้ต้องระมัดระวังการเงินให้ดีนะครับใครชวนไปลงทุนร่วมหุ้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ บางคนอาจจะมีคดีความนะเกี่ยวกับเรื่องการเงินด้วยนะครับ พอเข้าช่วงกลางพฤษภานะครับ ถึงกลางมิถุนาก็ยังต้องระวังเรื่องการเงินอยู่นะครับแนวโน้ม ดาวการเงินไปทับกับดาวมฤตยูนะการเงินยัง ผันแปรไม่แน่นอนนะครับ การเงินผันผวนนะครับได้เยอะก็อาจจะสูญเสียไปแบบปุบปับฉับพลันก็ได้นะครับ ดาวบาปเคราะห์ดาวมฤตยู รออยู่นะครับ พอดาวการเงินเข้ามาก็ทำให้ spark ขึ้นมานะครับสูญเสียแบบฉับพลัน ต้องระมัดระวังการลงทุนเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงมีนาคมถึงกลางเมษายนขอให้ชาวกรกฎวางแผนการเงินให้ดีนะครับ อะไรไม่ซื้อก็อย่าเพิ่งไปรีบซื้อนะครับรอกลางเมษายนไปแล้วค่อยซื้อจะดีกว่านะ การเงินผันผวนนะครับ มาดูเรื่องความรักคู่ครองนะครับ ช่วงมีนาคมเนี่ยนะครับครึ่งเดือนแรกนี่ถือว่าความรักยังแฮปปี้ดีนะครับบางคนมีมีเสน่ห์แรงด้วยซ้ำนะครับชาวกรกฎ มีคนมาหลงรักเยอะนะครับคนโสดมี ขนาดคนที่อายุเยอะแล้วนะครับนะชาวกรกฎที่มาดูดวงกับผมเนี่ยนะครับอายุเจ็ดสิบปียังมีเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีอีกคนก็อายุหกสิบกว่านะครับ คนอายุน้อยกว่าสิบห้าปีมาจีบนะครับเป็นผู้หญิงทั้งคู่เลยนะครับ คน นะช่วง กุมภามีนาเป็นช่วงเสน่ห์แรงนะครับ แต่ก็ระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า เป็นช่วงที่ดวงน่าเป็นห่วงนะครับบางคนถูกหลอกให้รักก็ได้นะครับ บางพวกแก๊งมิจฉาชีพเข้ามาหลอกลวงนะครับ จากกรกฎช่วงกุมภาถึงกลางมีนาเนี่ยนะครับ ผู้ที่อายุเยอะก็ยังมีเด็กๆเข้ามาหลงรักเยอะเลยทีเดียวนะครับ กลางมีนาคมไปแล้วความรักไม่ค่อยโดดเด่นนะครับบางคนก็อาจจะมีปัญหากับคู่ครองคนรักนะครับ พอเข้าเดือนเมษายนความรักสดใสแต่ก็ระวังการลุ่มหลงนะครับเมษาเนี่ยนะครับระวังถูกหลอกให้รักนะ ถูกหลอกให้รักให้หลงพอเราไปหลงรักขึ้นมาก็โอ้โหถูก หลอกเอาเงินไปกินอีกนะครับทั้งหญิงทั้งชายนะครับโดนต้มตุ๋นหลอกลวงกันเยอะในช่วงที่ผ่านมาตามที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎก็ต้องระมัดระวังนะครับโดยเฉพาะการเงินแนวโน้มจะเสียหายหนักนะครับ เดือนพฤษภาคมคนโสดเนื้อหอมเสน่ห์แรงนะครับผู้ที่แต่งงานแล้วความรักก็สดใสมากขึ้นนะครับก็ happy ดีนะ มาดูเรื่องอุบัติเหตุและสุขภาพ เดือนมีนาคมระวังอุบัติเหตุนะปัญหาสุขภาพของตัวเองของคู่ครองคนรักหรือสุขภาพของญาติพี่น้องหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ พอมีนาคมถึงพฤษภาคมสุขภาพโดยทั่วไปนี่ถือว่าดีนะครับยกเว้นผู้สูงวัยนะ แต่ก็อย่าประมาทนะครับบางคนบอกว่าโอ้โห ราศีกรกฎดาวบาปเคราะห์ไม่มาทับลัคนาสบายนะไม่ ทำให้ชะล่าใจนะต้องดูดาวตนุรักษ์ของเราด้วยนะครับคือดาวจันทร์ไปอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าดาวจันทร์โดน ดาวบาปเคราะห์ใหญ่เบียนนะจรมาทับอย่างเช่นอยู่อยู่ดาวจันทร์อยู่ที่ราศี พฤษภนะครับ ดาวมฤตยูทับนะ ทับดาวตนุรักษ์ก็เหมือนทับลัคนาเหมือนกันนะครับ ราศี ราศีมีนราหูทับนะครับ ถ้ามีใครมีดาวจันทร์อยู่ที่นี่ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับหรือราศีกุมนะครับดาวเสาร์ทับนะเสาร์ทับลัคทับจันทร์จะพันร้ายเข้าของเสียหายลูกเมียหนีเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าทับลัคนาอย่างเดียวนะครับทับดาวตนุรักษ์ก็มีผลเหมือนกันนะครับ อย่างน้องภรรยาผมก็เช่นเดียวกันนะครับนะจริงๆเขาเป็นคน ลัคนาราศีกันนะครับ ดาวตนุรักษ์อยู่ที่ราศีพฤษภ เจอมฤตยูทับนะครับ แล้วราหูเล็งนะครับเป็นดาวธาตุลมทั้งคู่นะทั้งเล็งทั้งทับดาวตนุรักษ์นะครับราหูเล็งลัคนาราศีกัน ก็ทำให้เสียชีวิตแบบปุบปับฉับพลันเข้าโรงพยาบาลแค่วันเดียวเองนะครับนะเป็นดาวธาตุลมมาเร็วไปเร็ว เพราะฉะนั้นอย่าประมาทอย่าคิดว่า ดาวบาปเคราะห์ไม่มาสัมพันธ์กับลัคนานะครับเช็คดูดวงให้ดีนะ โอเคขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเตือนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับหรือ เอฟ เอ็ม Live นะ Facebook เอฟ เอ็ม Live เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะฮะ Facebook Live เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับเขาจัดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แต่ของผมมีวันจันทร์เป็นหลักนะครับบางทีก็เสริมวันอื่นเข้าไปด้วยนะครับเบอร์โทรสถานี ศูนย์ สอง หก เก้า หนึ่ง แปด สี่ สาม เจ็ด นะครับเบอร์เปลี่ยนแล้วนะครับใครที่เคยจดไว้ให้เปลี่ยนเบอร์ได้เลยนะครับ โปรต่ำสุดในรอบปีนะครับใครสนใจดูดวง กับอาจารย์ณัฐการช่วงนี้ลดต่ำที่สุดในรอบปีนะครับเนื่องในวันพิเศษนะวันวาเลนไทน์วันตรุษจีนวันมาฆบูชาลดค่าครูดูดวงจาก หนึ่งพัน บาทเหลือ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จองคิวดูดวงได้ที่ แอดไลน์นะครับ ไลน์ขึ้นต้นด้วย at sign นะครับ Nat Astro N A T A S T R O นะครับ หรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ เจ็ด สอง เก้า สอง เก้า นะครับ ถ้าใครไม่ชัดเรื่อง ไลน์นะครับก็เข้าไปดูที่ปกคลิปก็ได้นะครับ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดไปครับสวัสดีครับ